ก่อนได้ก่อน
อังคณา
ลุงยนต์อยู่เปล่าวันเนี้ยน็อต
ไม่อยู่
นะ
ไม่ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่มีใครอยู่เลยไปดูออฟฟิศมา ไปดูออฟฟิศไปดูท่ามา เสร็จเสร็จเสร็จอ่าอันนี้ก็ที่ประตูข้างหน้า ประตูข้างหน้าอันนี้
ใส่เลยเฟส
ชั้นสอง
ก็กลับมาใส่ที่ตัวมึงเองเนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย เพราะเงินเดือนค่าจ้างมึงอย่างเดียวปีนึง
เป็นลาย ลายชื่อลายอะไรอะ
อัง
คุณอัง อ่า
เอเอ็นจี
หกห้าสี่ห้าแปดร้อยยี่สิบห้าบาทค่ะ
เจอเจอที่
เอ่อจังจังหวัดเขามีการประกวด นางสงกรานต์
จะส่งครับ ส่งไงครับ
ครับ
ไม่น่าเหลือใช่ไหมระหว่างมีคนประมาณ
ลืมกระเป๋า
ใช่อ่าโอเค ตัวของมันมี
ครับสำหรับเอ่อ โครงการ SOFT POWER ของศรีราชานะครับ เราก็เอ่อเลือกเอาเต่าทะเลซึ่งเอ่อเป็นเป็นเต่าสัญลักษณ์ของเมืองศรีราชามาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ได้ให้ น้องป่าน น้องป่านนะครับ เด็กศรีราชานี่แหละครับ ช่วยออกแบบเต่าทะเลให้ แล้วก็เอาไปพิมพ์ลาย แล้วก็เอามาจำหน่ายให้ชาวศรีราชาได้ใส่กันเล่นๆนะครับ แล้วก็เพื่อการท่องเที่ยวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือเราทำมาในล็อตแรกเนี่ยก็ ใช้ผ้าอย่างดีเลยนะครับ ผ้าอย่างหนาเลย เป็นผ้าไหมอิตาลีนะครับ แล้วก็มีการ ป้องกันป้องกันไม่ให้เป้าขาดง่ายนะครับ ราคาก็ไม่แพงในล็อตแรกนะครับ ก็อยู่ที่ตัวละหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท ล็อตที่สองคงไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าล็อตแรกเป็นล็อตโปรโมชั่น ล็อตที่สองน่าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะมาลองหาไปใส่ใส่สบายครับ ผมเองผมก็ใส่ได้เป็น free size นะครับ เรามีอยู่สองแบบ ก็คือแบบที่มีขาจ้ำกับขาปล่อย นะครับ แล้วก็สีก็จะเป็นสีกรมท่านะครับ หรือน้ำเงินเข้ม กับสีขาว ซึ่งก็มีความสวยดีนะครับ ก็คิดว่าต่อไปก็จะเป็น SOFT POWER ของศรีราชา เดี๋ยว ในในร้านโอท็อปโอท็อปต่างๆที่เกาะลอยก็จะเอากางเกงอย่างนี้นะครับไปขายแล้วเราก็จะผลิต ไม่ว่าจะเป็นเสื้อไม่ว่าจะเป็นกางเกงในรูปแบบอื่นๆออกมาจำหน่ายด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อการโปรโมทศรีราชาแล้วก็การท่องเที่ยวเกาะลอยครับ
เกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์ของตรงนี้เราได้มีการจดอย่างไรบ้างครับ
เออตอนนี้ก็ผมก็จดลิขสิทธิ์ไป แล้วนะครับสองสองรูปแบบนะครับของของของกางเกงเต่าที่เอ่อเต่าที่ศรีราชานะครับจดจดเรียบร้อยแล้วครับว่าใครจะนำเอาไปเผยแพร่โดยไม่รับอนุญาตก็มีมีความผิดทางกฎหมายนะครับแล้วก็ ได้รับข่าวดีจากทาง ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีท่านรองปรัชญานะครับท่านก็บอกว่าเดี๋ยวท่านจะเอาไปให้นางงาม นางสงกรานต์นะครับที่จะประกวดกันนี้ใส่โชว์ด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางจังหวัดอย่างยิ่งนะครับที่จะได้นำเอากางเกงเต่าไปเผยแพร่นะครับ